ระยำบันเทิงระยำบันเทิงแต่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 ระยำบันเทิงแต้วแต้วแต้ว
มองไม่เห็น
ปิดผ้าทำไมล่ะ
เอ้าช่วงนี้ฝุ่นมันเยอะ PM 2.5 ช่วงนี้มันก็ไอ้นี่อยู่หน่อยๆเหมือนกูอยู่ที่เดิมไงไม่รู้อ่ะแป๊บนึงเอาบรรยากาศอะไรก็ได้ให้มันดูไม่ค่อยเหมือนเดิม โอเคกลับมาแล้ว อีน้องกบชม
อ่ะไปเข้า intro ระยำบันเทิงเลย
โอ้ยยัง
เอาขึ้นใหม่ครับ
ข่าวยังไม่มาเลยสักตี
เอาเหรอโทษที
อ่ะขึ้นไป
เอาจะให้ขึ้นใหม่อีก ไม่ต้องมึง
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้อง
อ่ะกลับมาอีกครั้งครับกับระยำบันเทิงเรื่องข่าวระยำสดๆร้อนๆส่งตรงถึงบ้านท่าน วันนี้ก็ ว่าไงดี ไม่ค่อยมีอะไรเยอะแยะเท่าไหร่เดือนนี้ก็ชลมุนวุ่นวายตุ๊ปัดตุ๊เป๋กันไปหมด แต่ชลมุนวุ่นวายเพราะอะไรเดี๋ยวก็รู้เองแหละครับแต่ตอนนี้เราแต่มีเรื่องที่น่าชลมุนวุ่นวายยิ่งกว่านั้น ใช่แล้วครับ จำกันได้ไหม Lifetime Party มหกรรมลุมสกรรมตัวช่วยทุกสิ่งทุกอย่างบนรายการบนโลกในทีวีและรายการพวกเราเอง
Lifeline นะครับ
ใคร ยำใหญ่เอามารวมกันเป็นหม้อเดียวกันแล้วก็แจกจ่ายกันไปเล่นในรายการนู้นรายการนี้ของทั้งเดือน โอ้โห อลหม่าน การใหม่
อืม
ไม่ใช่
อืม
ก็เอาเป็นว่า ไอเดียนี้นะครับผมก็ไม่ทราบได้เหมือนกันว่าใครเป็นคนคิดแต่มีคนบอกมาว่าครับว่าเป็น เจ้าของเดียวกับไอ้ Square Master ที่อยู่ใน Race to Billion นั่นแหละ
เฮ้ย
เช่นนั้นแล้วเราไปถามกันดีกว่าครับว่า เรื่องราวความเป็นมาของ Lifetime Party Project หินแดดหินแดดอะไรพวกนี้มันเป็นยังไงไปถามกันดีกว่าครับ ขอสายรบกวนขอสายคุณเมฆธีรวัฒน์ทองพิรัตน์สี่เหลี่ยมอะไร Square Master ประสานมิตรคิดคิดสรนันนะอริยภาชีลบุรีอีน้ำตาไปเอ็นต้มยำกินแล้วมีพลังอีหอยแช่เย็นหน่อยครับ
โอ้โหมันเยอะจังวะ
<chuckles> สวัสดีครับ
สวัสดี
เซอร์ทวนชื่ออีกรอบ
เกรงว่าจะไม่เหมือนเดิม
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรนะครับคุณเมฆ
ชื่อ เนี่ย แล้วกูก็ต้องมาทวนให้มึงเนี่ยนะ หาเรื่องไอ้เหี้ย ชื่อเมฆครับ
อ่า
ชื่อจริงชื่อธีรวัฒน์ครับ ปัจจุบันรับตำแหน่งเป็น
เมฆเมฆเมฆเอาชื่อไป
สมาชิก อ่ะ โอเค โอเค สวัสดีครับ ชื่อเมฆธีรวัฒน์ทองพิราสี่เหลี่ยมอะไหล่สแควร์มาสเตอร์ประสานมิตร คิดคิดสารนังณอยุธยาภาชีลพบุรี อีปากดำเป็ด อีเห็ดต้มยำกินแล้วมีพลังระยีหมอยลุงลังอีเห็ดแช่เย็นครับผม อ่ะกูเติมเพิ่มให้ด้วยไอ้สัตว์
ขอบคุณครับ เติมให้ด้วยเหรอ เอาถามงี้ดีกว่า Lifeline Party มาได้ยังไง
Lifeline Party มาได้ยังไง Lifeline Party มันก็เป็นไอเดียที่เราแบบขึ้นมาว่าเอ้ย บางรายการมันรู้สึกว่ามันเล่นยากจังเลยอะไรเงี้ยหรือว่ารายการมันมีตัวช่วยอยู่แล้วอะเราลองคิดว่าเอ้ยถ้าเราเอาตัวช่วยมาใส่มาลองเล่นดูเพิ่มอะไรเงี้ยมันจะทำให้มูดรายการเปลี่ยนไปแค่ไหนเพราะอยากเห็นรายการที่มันจริงจัง มีอะไรที่มันผ่อนคลายขึ้นหรือบางรายการแตกแจ็คพอตแตกยากแตกเย็นนักหนาลองมีตัวนี้มามันจะช่วยทำให้เกมมันเล่นง่ายขึ้นหรือยากขึ้นแค่ไหน ก็เลยเกิดเป็นโปรเจกต์นี้ขึ้นมา
แต่ได้ ข่าวว่าบางรายการแตกเจ้าพอแตกยากแตกเย็นแต่พอใช้ตัวพอมี Lifeline Party แม่งก็ไม่แตกอยู่ดีนี่หว่าครับ
ใช่ครับ มีในจากการที่เราทำมา1เดือนเนาะผลก็สัมฤทธิ์มาได้หลายแบบเลยครับไม่ว่าจะเป็นรายการที่แจ็กพอตแตกยากอยู่แล้วก็ยังคงแตกยากเหมือนเดิมก็มีหลายรายการว่าไปมีบางรายการใช้ตัวช่วยแล้วคนไม่ใช้ตัวช่วยเสือกเป็นคนทำแจ็กพอตแตก
อ้าว อ้าว
อันนั้นก็เป็นความสามารถที่ดีของเขาไปหรือแม้แต่หลายๆรายการครับที่ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามนะครับแจ็กพอตแตกแบบถ้วนหน้า นะครับผม
เช่นรายการอะไรครับ
ถ้าเล่ากันตั้งแต่ผลงานเห็นเป็นประจักษ์นะครับผมจะเริ่มต้นที่ Union Game ก่อนเลยแล้วกันรายการของ Fourtytv MZC เองนั่นแหละนะครับผมปกติรายการมันจะใช้ตัวช่วยได้อยู่แล้วแต่ด้วยเกมที่มันยากมากและตัวช่วยที่มันมีในรายการมันไม่ได้ support ทำให้เกมเล่นง่ายขึ้นแต่พอมีตัวนี้มาบวกกับกติกาพิเศษที่ I don't know what to talk จัดมาให้แบบเบิ่มๆแม่งเอ๋ยแม่งพุ่งไป9ล้าน <sighs>
ได้ไงวะ
รู้สึกเครียดเหมือนตอนที่เทปสุดท้ายแล้ว พวกเราโกงด้วยการใช้วาไรตี้แบบ ใช้ให้ดูอะฮะ <chuckles> หลักการเดียวกันเลย
อย่าเรียกว่าใช้ให้ดูครับเรียกว่าเผาตัวช่วย
จริงครับเขาไปกันสุดมากนะฮะหรือต้องดูลูกพี่ใหญ่ของเราอย่าง Plus นะฮะอันนี้ก็จัดหนักจัดเต็มเหมือนกันนะครับเริ่มต้นอย่างรายการแรกก็จะเป็นตัวของ Nine Zero ครับ เกมล่าสุดภารกิจ Mission พันล้านนะครับผมก็ตัวผมเองนะฮะได้จัดคือไปซื้อตัวช่วยเพิ่มเพื่อที่จะเอามาเล่นเกมนี้โดยเฉพาะก็ล่อไปเลย
โอ้โห
กี่ศูนย์วะ6ตัวมั้งถ้าจำไม่ผิด ก็คว้าไป500,000กว่าบาทนะฮะ ต่อมาคู่แข่งนะครับผมทำการเปิดการ์ดที่หมอบอยู่นะครับผมนำหน้าไปเลย
พูดซะขนาดนี้ให้เขาไปดูเทปเต็มดีกว่าไหมมึง
จริงฮะไปดูเทปเต็มดีกว่าครับแต่ เรามีเหยื่อที่น่าสงสารที่สุดของกิจกรรมนี้นะครับผมก็คือ Genius Game จาก
ใครครับ
NM Production คุณเชื่อไหมไอรายการแค่นั่งคิดใช้สมองอ่ะที่แจกแค่แสน
ไม่เชื่อ
อ้าว
เดียวอ่ะ รายการบ้าอะไรไม่แจก19ล้านได้อ่ะคุณคิดดูแล้วกัน
ก็ให้ไปดูในเทปเอาละกัน
นะครับผมไปดูได้นะครับผมติดตามย้อนหลังทางเลขอิสระนะครับผม YouTube ช่อง J Plus Channel Studio 2 นะครับหรือว่าดูสดนะครับ Twitch J Plus นะครับวันเสาร์อาทิตย์จันทร์ นะครับผม
อ่ะงั้นถามอันนี้ดีกว่า ตอนนี้ก็คือโปรเจกต์ก็ใกล้ก็คือจบไปแล้วเรียบร้อยเพราะว่าหมดเดือนนี้พอดีเป็นไงรู้สึกไงมั่งเอาสั้นๆพอเพราะที่เหลือมึงยาวมาก
ก็รู้สึกดีและรู้สึกว่า เอ้ย มันถึงแม้ผลลัพธ์มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คาดไว้ว่าเอ้ยคนจะมาเล่นเพิ่มเยอะขึ้นไหมแต่ว่ามันสร้างสีสันอะไรใหม่ๆให้กับ คนใน เจพัทได้เยอะมากๆเลยทั้งในทางที่ดีและก็ไม่ดีในจังหวะเดียวกัน ครับผม
อ่ะโอเค สุดท้ายนี่ครับ <coughs> เท่าที่ทำมาเนี้ยอันนี้เรื่องสุดท้ายแล้วเท่าที่ทำมาเนี่ยชอบรายการไหนมากที่สุดที่ใช้ตัวช่วยแล้วมันรู้สึกว่า
ครับ
perfect
ใช้ตัวช่วยแล้วรู้สึก perfect ที่สุดเหรอ
ใช้แบบพอมีไอ้นี่เข้ามาปุ๊บโอ้โหรายการโอเคขึ้นดีขึ้นอะไรเงี้ยมีไหมเอารายการเดียวพอ
ผมว่า สำหรับผมผมว่าผมให้ High Zero แล้วกันด้วยเกมที่มันค่อนข้างโหดอยู่แล้วอะแล้วพอมันมีตรงนี้มันช่วยให้มัน soft มันง่ายขึ้นแต่อาจจะง่ายไปหน่อยอะไรเงี้ยถ้าเกิดเขามีตัวช่วยให้ที่มันดู
อ้าว
work กว่านี้มันหมายถึงว่ามันปรับมาให้สมดุลกว่านี้มันจะค่อนข้างโอเคขึ้น ในอนาคตถ้าเขาทำนะ
โอเคก็ขอบคุณคุณเมฆเป็นอย่างยิ่งครับ
ครับผม
ขอบคุณคุณเมฆกินแล้วมีพลังครับ
ครับผม
ไปได้แล้วอีก
ครับ
อ้าว <coughs> ไล่เป็นหมูเป็นหมาเลยเฮ้ย
หยอกหยอกหยอก ก็เดือนหน้านะครับไม่เดือนหน้าเดือนนี้เดือนไหนไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีแคมเปญอะไรหนุกหนานหนุกหนานโผล่มาอีกนะครับอาจจะเป็นคุณทองเพชรตะกี้นี้คิดก็ได้หรือว่าจะเป็นท่านอื่นคิดก็ได้อาจจะเป็นไต้หวันบอยที่อาจจะกลับมาไทยแล้วก็มาคิดให้อีกทีหนึ่งก็อาจจะมีโอกาส แต่ไม่ต้องกลัวครับ GS และอิสระเรามีอะไรสนุกๆอย่างนี้เยอะแยะเต็มไปหมด รับรองตะลึงพึงเพลิดแน่นอน ไม่เบื่อหนุกหนาน ไม่มี ดูกันมันๆดูกันไปยาวๆครับงานนี้ ไปเข้าช่วงต่อไปครับเรียมฝากงาน เฮ้ โอเค วันนี้ข่าวน้อยไปนิดนึงครับเพราะว่ารอบนี้เราจะฝากงานกันแบบเต็มๆช่วงนี้งานสำคัญสำคัญมากันบ่อยๆครับเริ่มจากงานแรกก่อนดีกว่า
อืม
GSH Plus Award ครั้งที่ 7 เอาข่าวเอานี้ก่อนดีกว่าครับงานประกาศรางวัลที่ใหญ่ที่สุดในกลุ่มผมมีแค่งานเดียวตอนนี้แหละ ที่เราเปิดเสนอรายชื่อที่เราเปิดรับโหวตอะไรกันนี้เต็มไปหมดนะครับเราจะมาประกาศผลกันในงานนี้แหละ เห็นวิดีโอตัวอย่างช็อตเด็ดประทับใจกันไปแล้วใช่ไหมครับ นั่นคือตัวอย่างหนึ่งในรางวัลที่เราจะประกาศครับ
อืม
แต่ไม่รู้รางวัลไหนจะเข้าวินเนาะก็จะเข้าไปในตู่นิดนึงก็ไม่ใช่ คนละเข้าวิน เอาเป็นว่า10มิถุนายนนี้ครับ เป็นวันสุดท้ายของการโหวตเนาะโหวตกันได้เรื่อยๆจาก5ชื่อเข้าชิงตรงนี้ครับ นี่เปิดรอบ final round โหวตจาก5ชื่อเข้าชิงสุดท้ายถึงจันทร์ที่9มิถุนายนนี้ และประกาศผลอีกที21มิถุนายน
อืม
ไม่มีข้ามเดือนครับเราประกาศกันในเดือนนั้นแหละ เจอ ประกาศผลกันใน Twitch ของเจพัทเท่าที่เดียวเท่านั้นส่วนย้อนหลังเดี๋ยวไปดูก็รอติดตามกันไปเรื่อยๆครับ และงานสุดท้าย งานนี้โปรโมทให้เต็มๆไปเลยเนี่ยเอามาแปะตรง โอ้โห ไม่มีนี่ไม่ใช่รายการ fake news นะครับนี่คือรายการรวมพลคนจะเล่นเอ้ยไม่ใช่โปสเตอร์ครับโปสเตอร์
อืม ไม่ใช่ครับ
ใครจะไปเชื่อแล้วว่ากลุ่มเราจะมี fan meet เป็นตัวเป็นตนครั้งแรกครับเจพัท fan meet ครั้งที่1รวมพลคนทะเล่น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 
อืม
เราจะนำพาทุกท่านเข้าสู่ห้วงจักรวาลห้วงความคิดคนึงถึงของเกมโชว์และการทบแบบหน้าต่อหน้าเจอกันแบบตัวต่อตัวเสื้อผ้าเกี่ยวหน่อยก็ดีเดี๋ยวมันจะโป๊ ของชาวคณะ GSH Plus Channel และเราจะเล่นเกมโชว์กันแบบต่อหน้าต่อตาเล่นกันแบบจะๆไปเลยเพราะเราเล่นกันแบบออนไลน์อย่างนี้มันจะมาตลอดแล้วก็อาจจะดูไม่ค่อยมันไม่ค่อยถึงเนื้อถึงตัวไม่ค่อยถึงใจนี่ครับ เจอกันแบบตัวไปเลย เราจะมี interactive เราจะเล่นกันแบบให้ถึงเนื้อถึงใจกันไปเลย 11 มิถุนายนนี้ขายบัตรครับผมบ่าย 3ครับ Ticket Melon ถ้าลิงก์มาเดี๋ยวภาวนาให้แอดมินปล่อยลิงก์ตรงเวลาแล้วกันนะครับ
ไม่อะไรครับก็ตั้งเวลาโพสต์ได้ครับ
เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนี่น่าจะประมาณนี้เนาะ
นะครับ อืม
บัตร2ราคาครับ The Player 350 บาทและ Low Cost Player 190 บาท
ราคาถูกกว่าแต่ไม่การันตีความปลอดภัยนะฮะ
ทำไมวะครับ
เอาง่ายกันแล้วกันได้นั่งเก้า คนอื่นได้นั่งเก้าอี้แต่เราจะได้นั่งอะไรเดี๋ยวว่ากันอีกทีฮะ
ผมไม่ไว้ใจแล้วว่าตอนนี้
ไม่หรอกกูคงไม่ไล่ไปนอกนั่งตรงนอกงานหรอกไอ้บ้า
อ๋อแล้วไป
อืม
15 กันยายนนี้ครับบ่ายโมงถึง1 ทุ่มที่คอมมิวนิสต์สตูดิโอโชคชัย 4 เดินทางง่ายๆติดรถไฟฟ้า MRT สายสีเหลืองแล้วต่อวินมาอีกหน่อยนึงหรือนั่งกระป๋อไปก็ยังได้
ครับ
มาทะเล่นไปด้วยกันนะครับ
อืม
รอบนี้ไม่ต้องมี tie-in อะไรจากฝั่งเราแล้วนะโอเค
ก็ดี
tie-in ไปคนก็มันก็ไปดูกันอยู่ดีแหละว้า
เอาไอ้เหี้ยอย่าพูดความจริง
เอาอีดอกทอง
มึงอ่ะพูดก่อนอย่าด่ากู
เอ้า ช่วงนี้ไม่ค่อยมีมังเงาะอะไรน่าอ่านไงมึง
ครับผม
เข้าไตเติ้ลดิ
เอาโอเคไป
ระยำบันเทิงระยำบันเทิงแต่แต่แดเดเดวแต่แต่แดแต่ระยำบันเทิงแต้ว